สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน คลิปนี้มาทำความรู้จักกับคำศัพท์ในการเทรดเหรียญคริปโตกันต่อนะครับคำต่อมานะครับจะเป็นคำว่าเจ้าวาฬนะครับ หมายถึง เจ้ามือหรือนักลงทุนรายใหญ่ เมื่อมีการเข้าซื้อหรือขายเหรียญในตลาดจะส่งผลต่อราคาเหรียญอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าที่เข้าซื้อเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี จนราคาทะลุ หนึ่งร้อย บาทนะครับ และวาฬเทขายจนปัจจุบันราคาอยู่ที่ เก้า บาทนะครับ ต่อมานะครับคำศัพท์คำว่าทุบเทนะครับ หมายถึงพฤติกรรมของเจ้าหรือวาฬในขณะที่เทหรือขายเหรียญช่วงระยะอันสั้น ด้วยมูลค่ามหาศาลจึงส่งผลต่อราคาทำให้ราคาดิ่งลงอย่างมีนัยสำคัญ จนนักลงทุนต่างๆ ตื่นตระหนกเทขายไปตามๆกันนะครับ หรือว่าพอร์ตแดงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เหรียญ ดี โอ ที ที่ถูกขายจากราคา สามร้อย บาท ลงมาแตะที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้พอร์ตจะแดงลงมาอย่างเห็นกันทันตาเลยนะครับ ต่อมานะครับคำว่าตกรถ หมายถึงใช้อธิบายเหตุการณ์ที่ซื้อเหรียญไม่ทัน เมื่อจะมาซื้อราคาก็พุ่งสูงเกินไปแล้วนะครับ เปรียบเสมือนการตกรถที่มีนักลงทุนคนอื่นๆ ขึ้นไปกันหมดแล้วนะครับ เหลือเราเพียงคนเดียวก็เข้าซื้อไม่ทัน ถึงเข้าซื้อก็ซื้อในราคาแพงนะครับ ตัวอย่างเช่น ตั้งใจจะซื้อบิตคอยน์ราคาประมาณ สามแสน บาท แต่ก็กว่าว่าจะซื้อได้นะครับ ก็ราคาพุ่งไปถึง หนึ่งล้านบาทแล้วนะครับ ก็จะเข้าซื้อราคาที่แพงขึ้น ก็เรียกกันว่าตกรถนะครับ ต่อมานะครับคำว่าตลาดหมีนะครับ หมายถึงสถานการณ์ของราคาเหรียญที่กลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง หรือภาวะที่ราคาพุ่งลงมาอย่างแรงนะครับ พุ่งขึ้นอย่างแรงหรือว่าลงมาอย่างแรงนะครับ เสมือนกับการต่อสู้กับหมีที่เน้นตะปบลงนะครับ ตัวอย่างเช่น ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบ ราคาบิตคอยน์ทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หกแสน บาท แต่หลังจากนั้นราคาบิตคอยน์ก็ร่วงลงมาจนกระทั่งแตะ หนึ่งแสน บาท และวิ่งอยู่ในช่วงกรอบราคาแคบๆเป็นระยะเวลาเกือบ สาม ปีนะครับ กรณีนี้เขาเรียกว่าตลาดหมีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ